นะน้องก็ลองดูว่าคิดยังไงต่อ ค่อยๆดูไปนะครับ งานนี้ t กำลังสองติดไว้ใช่ไหม 3t บวก 12t ก็ได้กี่ t 15t แล้วย้าย 100 มาทำอะไรครับ ย้าย 100 มาลบ ฝั่งขวาเป็น0นะฮะนะ พอน้องทำอย่างนี้เสร็จ หา t ได้ไหมเนี่ย ได้โดยการแยกแฟกอะไรครับ แยก factor เตรียมแยกตัวประกอบอ้าวให้เวลาแป๊บหนึ่งลองดูซิแยกยังไงนะครับนะ t กำลังสองแยกเป็น t กับใคร t กับ t ใช่ไหมครับ100เนี่ยเกิดจาก 20 คูณใครฮะ20 คูณ5นะบวกลบน้องก็ใส่บวกจุดหนึ่งลบจุดหนึ่งบวกน้องใส่ข้างหน้าหรือข้างหลัง ข้างหน้าและลบใส่ข้างหลังถูกไหมน้องก็จะได้ t ออกมากี่ค่าครับ2ค่า t จะออกมา2ค่า เกิดจากการจับแต่ละวงเล็บให้มันเป็น0จับวงเล็บแรกให้เป็น0ได้ t เป็นลบ20ครับ วงเล็บหลังจับเป็น0ได้ t เป็น5และเวลาติดลบได้ไหมไม่ได้ดังนั้นตอบ5เวลาติดลบไม่ได้อ้าวกอไก่เรียบร้อยนะครับเชิญลอกใครเสร็จจากกอไก่แล้วเดี๋ยวมาดูขอไข่มาดูข้อขอไข่กันต่อเลยนะครับนะลองอ่านโจทย์ซิเป็นยังไงดูรูปประกอบด้วยนะครับขอไข่เขาบอกว่าขณะพบกันวัตถุชิ้นแรกมีความเร็วเท่าไหร่นะงานนี้มองที่วัตถุชิ้นแรกครับถามว่าขณะพบกันคือณตำแหน่งนี้วัตถุชิ้นแรกมีความเร็วเท่าไหร่นั่นคือถามความเร็วปลายของก้อนแรกใช่ไหมเราก็ต้องคิดที่ก้อนที่เท่าไหร่ครับก้อนที่1เราต้องคิดที่ก้อนที่1นะถามหาความเร็วปลายของก้อนที่1นั่นคือถามหาตัว v ข้อมูลที่รู้เกี่ยวกับก้อนที่1คือน้องรู้ u รู้ a และน้องรู้อะไรอีกตัวหนึ่งครับพูดรู้ t รู้เวลาที่ใช้ในการเดินทางแล้วใช่ไหมครับ4ตัวแปรนี้ไม่มีใครมาเกี่ยวเลยครับพูด s พอไม่มี s หนูก็ใช้สูตร v เท่ากับ u บวก at ชัดเจนเลยนะครับหลังจากนั้นน้องก็ทำการแทนค่าหาความจริง v ตอนนี้เรายังไม่ทราบใช่ไหมติดไว้นะ u ความเร็วตอนแรกความเร็วต้น3และ a ก็คือเท่าไหร่2ตามด้วย t t คิดมาแล้วจากข้อกอไก่คือเลข5นะครับ2คูณ5ได้10ใช่ไหมครับนะแล้วก็บวกกับ3 v ตอบเท่าไหร่13เมตรต่อวินาทีเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็ได้ความเร็วปลายของก้อนแรกหรือเป็นความเร็วของก้อนแรกขณะเจอก้อนที่2นั่นเองเรียบร้อยนะจ๊ะมาดูต่อข้อคอควายไข่เรียบร้อยแล้วนะครับให้จดแป๊บนึงเดี๋ยวจะไม่ทัน หลั่นล้าหลั่นล้าเลยนะครับเรียนอย่างมีความสุขนะครับเราจะเรียนรู้เรื่อง มาดูข้อคอควายกันนะครับข้อควายถามว่าขณะพบกันวัตถุชิ้นแรกเคลื่อนได้ระยะเท่าไหร่ นั่นคือถาม S1 หรือ S2 ครับพูด ถาม S1 น้องต้องสร้างสมการใหม่ไหม ไม่ต้องถ้าใครจำข้อกอไก่ได้นะครับนะ ใครจำข้อกอไก่ได้น้องลองสังเกตดูนะครับ มันจะมีสมการตรงนี้ นะ เป็นสมการในการหา S1 ถ้าเรารู้เวลาเมื่อไหร่นะครับน้องก็จะสามารถหา S อะไรได้ S1 บังเอิญเวลาเรารู้หรือยังครับพูดรู้แล้วคือกี่วิ5วิน้องก็เอา5วิเนี่ยแทนตรงนี้แทนตรงนี้ก็จะได้ S อะไรเกิดขึ้นมา S1 เกิดขึ้นมาถูกไหมครับเราลองจัดการซินี่ นะตรงนี้คือสมการที่1ใช่ไหมครับข้อคอควายเนี่ยเราก็บอกว่านำค่าเวลานะครับนะแทนในสมการที่1แทนในสมการที่1นะครับ มันก็จะได้ S1 ออกมามีค่าเท่ากับ3คูณ t คืออะไรฮะ5ใช่ไหมครับบวกด้วย นี่2ตรงนี้ตัดกับ2ใช่ไหมก็ไม่เหลือใครก็เหลือ t กำลังอะไรกำลัง2ก็คือบวก5กำลัง2 3คูณ5ได้15ใช่ไหมครับ5กำลัง2เป็น25รวมกันได้เท่าไหร่ครับ4อะไร40ก็ตอบ40เมตร ข้อคอควายเรียบร้อยแล้วทีนี้พี่อ้ำถามต่อนิดนึงครับถ้า S1 คำนวณมาได้40เมตรตรงนี้40นะคิดหา S2 ในใจได้เปล่า ได้ ตรงนี้100ใช่ไหมตรงนี้40ที่เหลือต้องเป็นเท่าไหร่คะ60นั่นหมายว่า S2 ตอบเท่าไหร่60นั่นเอง สบายๆเลยนะครับนะข้อ9เนี่ยทำข้อเดียวแต่มีกี่ข้อย่อย3ข้อย่อยความรู้เพียบพร้อมในสมองเลยนะครับนะ กอไก่คอควายขอไข่เรียบร้อยมาดูต่อในข้อที่10ครับ ข้อ10เนี่ยมันแปลกประหลาดจากข้อ9ก็คือว่าลักษณะของข้อ10นะครับ2ก้อนมันเริ่มเคลื่อนไม่พร้อมกันครับแต่ข้อ9มันเริ่มพร้อมกันใช่ไหมฮะนะลองอ่านโจทย์ข้อ10แป๊บหนึ่ง แล้วลองดูซิว่าถ้าเป็นเราเราจะเริ่มยังไงนะฮะนะ พวกน้องนี่เวลา แบบอยู่ปกติเนี่ยนะครับเรียนมีไปแข่งขันกับคนข้างนอกเขามั้งไหมโรงเรียนต่างจังหวัดหรือว่าโรงเรียนในกรุงเทพหรือว่าโรงเรียนอะไรเงี้ยมีแข่งขันไหม น่าจะมีบ้างปกติแข่งขันอะไรคะ ฮะ เป่ากบหรือเปล่าคงไม่ใช่นะครับนะมันจะมีหลายวิชาใช่ไหมทางวิทย์ก็มีทางภาษาก็มีหรืออื่นๆก็มีใช่ไหมครับเมื่อก่อนเดาดีเห็นพี่สอนฟิสิกส์นะครับนะ จริงๆเนี่ยพี่เคยไปตอบปัญหาอะไรด้วยให้เดา ภาษาอังกฤษ และตอนนั้นเนี่ย ชนะเลิศเลยนะครับน้องเคยแข่งไหมฮะที่มันมีเหมือนกับว่าคล้ายๆฝรั่งมาถามฮะแล้วให้ทีมละ3คนเนี่ยตอบแข่งขันกัน2ทีมนะครับนะ ก็ทีมพี่เนี่ยจริงๆพี่ก็ไม่ค่อยเก่งแล้วนะครับแต่อาจารย์เขาเห็นว่าพี่เก่งทางพวกคำนวณก็เลยส่งไปแต่คำนวณกับภาษาเกี่ยวกันไหมอาจจะไม่เกี่ยวกันเลยนะครับนะพี่ก็เป็นหัวหน้าทีมภาษาอังกฤษไปโดยปริยายนะครับ ในฐานะที่เราเป็นหัวหน้าเนี่ยเราต้องกำหนดนโยบายต่างๆเกี่ยวกับการแข่งขันทีมพี่ชนะได้เพราะพี่ เนื่องจากว่าพี่แบ่งสรรหน้าที่กันอย่างดีนะครับคนหนึ่งมีหน้าที่ฟังภาษาอังกฤษอีกคนหนึ่งมีหน้าที่เขียนตอบและหน้าที่สำคัญที่สุดอยู่ที่พี่ครับคือกดปุ่ม เนอะไหมฮะนะ รับรองได้นะครับชนะเลิศเพราะเรานั่นเองนะ ลองดูข้อ10นะครับข้อ10อ่านโจทย์เรียบร้อยแล้วนะครับเขาบอกว่าวัตถุ2ก้อนนะครับนะมันอยู่ห่างกันกี่เมตรครับพูด100เมตรนะครับนะก้อนแรกเคลื่อนด้วยความเร็วคงที่5เราก็เขียนเลยนะครับก้อนแรกนะมีความเร็วคงที่เป็นอะไรฮะ5เขียนเป็น v1 แล้วกันหน่วยเมตรต่อวินาทีนะครับ ส่วนก้อนหลังนะครับนะก้อนหลังมันก็เคลื่อนที่เหมือนกันใช่ไหมครับโดยหลังจากก้อนแรกเคลื่อนได้4วิวัตถุก้อนที่2ก็เคลื่อนเข้าหาก้อนแรกในทิศสวนทางกันด้วยความเร็วต้น6และความเร่ง2ก้อนที่2นะครับมีความเร็วต้น u2 เท่ากับ6และมีความเร่งเท่ากับเท่าไหร่ฮะ2ตามทันไหม พอน้องกำหนดข้อมูลตรงนี้ไปได้เรียบร้อยแล้วนะครับนะ คิดตามพี่ครับ ก้อนแรกหรือก้อนหลังเคลื่อนก่อน ก้อนแรกเคลื่อนก่อนกี่วิ4วิดังนั้นถ้าก้อนหลังใช้เวลาในการเคลื่อนที่ก้อนแรกใช้เวลาในการเคลื่อนที่ t ต้องบวกอะไรบวก4เพราะเคลื่อนก่อน4วิถูกไหมฮะเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนต้องมากกว่า4วิไง นะพอน้องเขียนอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยไอเดียเริ่มบรรเจิดเกิดขึ้นครับตอนนี้มี2ก้อนนะเคลื่อนเข้าหากันเริ่มไม่พร้อมกันด้วย ถามคำถามแรกครับเขาถามว่านานเท่าไหร่วัตถุทั้งสองก้อนจึงพบกัน นานเท่าไหร่วัตถุทั้งสองก้อนจึงพบกัน เริ่มต้นคิดอย่างนี้ครับ ก้อนแรกก้อนที่1เคลื่อนด้วยความเร็วคงที่ดังนั้นมั่นใจครับสูตรที่ใช้คือ S เท่ากับ V อะไร VT เห็นไหมเนี่ยเราสร้างสมการจากความเข้าใจเราทำได้หมดครับ S ก็เป็น S1 V คือเลข5และ T เวลาที่ใช้ T เดียวหรือ T บวก4 T บวก4เยี่ยมนี่ไงใช้เวลา T บวก4ถูกไหมงานนี้น้องก็ได้สมการของ S1 นะครับ5ลุยแหลกแจกเข้าไปกลายเป็น 5T 5 มาเจอ4ก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับ20ให้สมการนี้เป็นสมการที่1นะและพอก้อนที่1เสร็จก็มาดูอีกก้อนหนึ่งครับก้อนที่2ลันลา ก้อนที่2เนี่ย น้องเห็นความเร่งปึ๊บสะกิดใจทันทีใช้กี่สูตรหลัก5สูตรหลัก มี S มี T มี U มี A ไม่มีใครมาเกี่ยว V พอไม่มี V มาเกี่ยวก็ใช้สูตร S เท่ากับ UT บวก1ส่วน2 AT กำลัง2ถูกไหมมองก้อน2จ้องเลยครับ S แทนด้วย S 2 U เท่าไหร่ครับ 6 ตามด้วย T ตรงเนี้ย T ตรงเนี้ยแทน T ได้เลยไหม ได้เลย นี่ไง เห็นไหมแทน T ได้เลย ไม่ต้อง T บวก4แล้วนะ แทน T ได้เลย บวกกับ1ส่วน2 A คือ 2 แล้วตามด้วย T กำลัง 2 ถูกไหม อ่ะพี่อ้ำให้สมการนี้เป็นสมการที่ 2 แล้วกัน ประสบการณ์จากข้อที่แล้วคงจะไม่ตอบผิด พูดสมการ 1 และ 2 ติดตัวแปรทั้งสิ้นกี่ตัว 3 ตัวเยี่ยม 2 สมการพอมาที่จะแก้ ไม่พอเรียนรู้จากอดีตครับ ต้องสร้างสมการความสัมพันธ์ของระยะอะไร ระยะทาง S1 บวก S2 ต้องได้เท่าไหร่ 100 น้องก็เปิดสมการความสัมพันธ์ของระยะทางมาเลยครับ นี่ S1 เมื่อเอามารวมกับ S2 นะครับนะ ต้องได้ 100 ถูกไหม S1 น้องแทนด้วยไอ้เจ้าก้อนนี้ได้ใช่ไหม S1 ก็เอาค่า S1 จากสมการที่ 1 มาแทน ก็แทนด้วย 5t บวกใคร 20 ใช่เปล่า ส่วน S2 น้องก็แทนด้วย 6t บวก 2 ตัด 2 ใช่ไหมฮะ ก็เหลือ t กำลังอะไร t กำลัง 2 ฝั่งขวาคือ 100 นะ t กำลัง 2 เขียนไว้ นี่ 5t กับ 6t เป็นกี่ t 11t เยี่ยม 20 เอา 100 มาทำอะไรครับ เอา 100 มาลบ เหลือลบ 80 ฝั่งขวาเป็น 0 ทีนี้ละหน้าที่ของเราก็คือแยกตัวอะไร แยกตัวประกอบ ช่วยด้วยนะ นี่ t กำลัง 2 แยกเป็น t กับ t ใช่ไหม80 เกิดจาก 16คูณ5ได้ไหมได้เขียนเป็น 16 กับเขียนเป็น 5 นะ บวกเอาไว้หน้าหรือไว้หลัง ไว้หน้าลบไว้หลัง แยกตัวประกอบเรียนตั้งแต่ม.2 แล้วนะครับนะพอน้องถึงตรงนี้เสร็จ t จะออกมาเป็นลบ16ค่าหนึ่งแล้วก็ 5 อีกค่าหนึ่ง ถูกไหมฮะ แต่เนื่องจากเวลาติดลบไม่ได้ก็เหมือนเดิม 16 ไปไกลๆลบ16 ไปไกลๆ เวลาตรงนี้ก็ออกมาเป็น 5 เวลาน้องตอบนะครับนะ น้องตอบอย่างนี้ เพราะฉะนั้น น้องสังเกตนะครับ ถ้าเวลา t ออกมาเป็น 5 เนี่ย t ตรงนี้ก็เป็นอะไรฮะ 5 ถูกไหม t ตรงนี้เป็น 5 เราจึงบอกว่าวัตถุทั้งสองมันเจอกันนะครับ หลังจากที่วัตถุก้อนที่ 2 เคลื่อนไปได้กี่วิพูด 5 วิเขียนสรุปนิดนึงนะครับ วัตถุ ทั้งสอง เจอกัน หลังจาก ก้อนสอง เคลื่อน ไปแล้ว 5 วินาที เชิญลอก เป็นไงเริ่มได้ไอเดียนะต่อไปไปเจอ2ก้อนเคลื่อนมาเจอกันนะครับสร้างสมการก้อน1สร้างสมการก้อน2สร้างสมการความสัมพันธ์ของระยะอะไรระยะทาง ก็เรียบร้อยมีความสุขนะ ข้อกอไก่ผ่านไปนะครับต่อไปน้องลองไปดูในข้อขอไข่ครับ ขอไก่เรียบร้อยนะ มาดูขอไข่ เดี๋ยวให้จดแป๊บหนึ่งก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวจะจดไม่ทัน มาข้อขอไข่ครับ ข้อขอไข่เขาบอกว่าขณะพบกันนะครับนะวัตถุก้อนแรกเคลื่อนที่ได้เท่าไหร่นั่นคือถาม S อะไรครับ S1 น้องจำตอนแรกที่เราคำนวณได้ไหม ตอนแรกเนี่ยข้อกอไก่เรามีสมการในการหา S1 นะแต่เราต้องรู้ t ถูกป่ะเราคำนวณได้ t เป็นอะไรมา5เราคำนวณได้ t เป็น5ก็เอา5แทนในสมการที่1จะได้ s อะไรออกมา S1 ออกมาเราก็จัดการครับ นำค่า t เท่ากับ5วินาทีนะครับแทนในสมการที่1จะได้ S1 ออกมา ลองดูซิ แทนแล้วได้เป็นอะไรครับ S1 คือ5ตามด้วย t คืออะไรพูด5แล้วบวกกับ20ออกมานะครับก็จะได้เป็น45เมตร ออกมาเป็น45เมตร ถูกไหม เรียบร้อยแล้วข้อขอไข่ผ่านไปนะ ใครเสร็จจากข้อขอไข่แล้วเดี๋ยวไปดูในข้อคอควายครับ คอควายถามว่าขณะพบกัน วัตถุก้อนที่2มีความเร็วเท่าไหร่ ขณะพบกันก็คือณตำแหน่งนี้ใช่ไหมฮะ ถามว่าก้อน2มีความเร็วเท่าไหร่นั่นคือถามความเร็วปลายของก้อน2น้องก็ต้องวิเคราะห์ที่ก้อนไหนครับก้อน2ต้องการหาความเร็วปลายใช่ไหม เรารู้ความเร็วต้นรู้ความเร่ง และเรารู้เวลาตัวนี้ไหม รู้เวลา รู้ u รู้ a รู้ t นะฮะจะหา v c ตัวแปรนี้ไม่มี s มาเกี่ยวใช่ไหมหนูก็ใช้สูตร v เท่า